Netflix เทียเตอร์ ดูหนัง Premium ความคมชัดระดับ 4K Ultra HD แบบไม่มีโฆษณาคั่น ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน ไม่ต้องไปหาเพื่อนมาคอยหารให้เสียเวลา มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครไม่ยอมจ่ายเงิน มีซีรีส์และหนังให้ดูมากกว่า 100,000 เรื่อง ดูได้ทุกวัน ทุกเรื่อง ทุกที่ทุกเวลา หรือจะดูจอเล็กระหว่างใช้แอปอื่นอยู่ก็ทำได้ ใช้เมลเดิมได้ตลอดประวัติการดูไม่หาย และไม่มีการบังคับให้ต่ออายุ มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำวิธีใช้งานและแก้ปัญหาตลอด ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกเหมาะสำหรับคนดูระยะยาว มีรับประกันจอให้ลูกค้าทุกจอ ไม่ต้องใช้ VPN มีระบบล็อกพินส่วนตัวเพื่อไม่ให้คนอื่นเข้ามาดู ดูได้บนทุกอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน สมาร์ททีวี และอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่แอดไลน์มาที่ @nftheater หรือจะกดในลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ และถ้าบอกว่ามาจากช่องนายหางแดง คุณจะได้สิทธิ์ลุ้นของรางวัลมูลค่ารวม 30,000 บาททุกเดือน ของแท้ปลอดภัยต้อง NF Theater เจ้าเดียวเท่านั้น สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของทหารสองคนที่ได้รับภารกิจให้เข้าไปทำลายป้อมปืนของพวกนาซี แต่ทั้งสองกลับได้เจอความลับอันน่าสะพรึงกลัวที่พวกนาซีซุกซ่อนเอาไว้ ว่าแท้จริงแล้ว พวกมันไม่ได้ใช้แค่ทหารและกระสุนปืนในการทำสงคราม แต่พวกมันกำลังพยายามจะใช้สิ่งอื่น ที่ชั่วร้าย โหดเหี้ยม และชอบกินเนื้อมนุษย์สดๆมาเป็นอาวุธในการเอาชนะข้าศึกของพวกมัน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Devil's Rock ในปี 2011 คำเตือน ภาพประกอบในวิดีโอนี้อาจจะมีการเซ็นเซอร์ที่มากกว่าปกติ หรืออาจจะมีภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในบางส่วน เพราะภายในหนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยภาพของคนที่โดนชำแหละ และรอยเลือดที่สาดอยู่แทบจะทุกฉากของหนัง จึงทำให้ต้องมีการเซ็นเซอร์กันอย่างหนักหน่วง และก่อนจะเข้าเนื้อหาของหนังในวันนี้ ผมอยากจะรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์สักหนึ่งไลค์คอมเมนต์สักหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อทหารฝ่ายพันธมิตรสองนายทำการลอบเข้าไปในเกาะแห่งหนึ่งที่ถูกพวกนาซียึดครอง เพื่อทำลายป้อมปืนใหญ่และดึงดูดความสนใจของกองทัพนาซี ก่อนที่ฝ่ายพันธมิตรจะยกพลขึ้นบกที่ฝรั่งเศสในวันดีเดย์ เบนและโจสองทหารที่ยอมเสี่ยงชีวิต ต้องฝ่ากับระเบิดนับร้อยที่วางเรียงรายอยู่ใต้ผืนทราย จนพวกเขาสามารถเข้ามาในป้อมปืนของพวกนาซีได้สำเร็จ แต่เมื่อมาถึงพวกเขากลับพบทหารนาซีเพียงแค่คนเดียว เพราะที่เหลือนั้นกลายเป็นซากศพที่ถูกชำแหละ บางก็ฆ่าตัวตายหรือไม่ก็โดนสังหารด้วยวิธีการแปลกๆ พร้อมกับเสียงครวญครางที่ฟังดูน่าสยดสยองและน่าสงสารในเวลาเดียวกัน และเมื่อทั้งคู่แยกกันไปสำรวจตามส่วนต่างๆ โจก็ได้เจอกับห้องที่ดูเหมือนจะเป็นห้องสื่อสาร แต่มันกลับเต็มไปด้วยเลือดสดๆและซากศพของมนุษย์ ที่โดนชำแหละเอาเนื้อและเครื่องในออกไปจนเกือบหมด นอกจากนั้นโจยังได้เจอกับหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการอัญเชิญปีศาจ แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไร ก็มีใครบางคนเดินมาทางด้านหลังและใช้ปืนยิงใส่โจจนเขาตายคาที่ เบนที่ได้ยินเสียงปืนจึงวิ่งตามเสียงมาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับโจกันแน่ แต่เมื่อเขาได้เห็นร่างที่ไร้วิญญาณของเพื่อนทหาร ตัวเขาเองกลับถูกด้ามปืนฟาดใส่หัวจนสลบ จากนั้นเมื่อเบนได้สติกลับคืนมา เขาก็พบว่าตัวเองถูกชายคนหนึ่งจับมัดแขนมัดขาเอาไว้ ก่อนที่มันจะเริ่มทรมานเบนและเค้นถามว่าภารกิจของเขาคืออะไร แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนของสิ่งที่คล้ายกับมนุษย์ดังขึ้นมา ราวกับว่ามันกำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ซึ่งมันก็ทำให้ชายคนนี้ต้องเลิกเค้นความลับจากเบน และเดินไปตักซากศพที่กองอยู่บนพื้นมาใส่ในถัง พร้อมกับหันมาหาเบนและพูดกับเขาว่า มันหิวอีกแล้ว ก่อนที่เขาจะเดินเอาถังใส่ซากศพไปโยนใส่ห้องห้องหนึ่ง และตะโกนว่าเอาอาหารมาให้แล้วเลิกร้องสักที จากนั้นก็กลับมานั่งคุยกับเบนต่อและเจรจาจนเบนยอมพูดด้วย และเขาก็ได้บอกว่าตัวเขาเองมีชื่อว่าไมเยอร์ เป็นนายทหารยศร้อยเอกของกองทัพนาซี พร้อมกับบอกว่าเสียงที่เบนได้ยินมันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันเป็นสิ่งอื่นที่โหดเหี้ยมและน่ากลัวมากกว่าหลายเท่า โดยที่ไมเยอร์ไม่ได้รู้ตัวเลยว่า ตอนนี้เบนได้ตัดเชือกที่มัดมือเขาเอาไว้ออกมาได้แล้ว และเมื่อไมเยอร์ไม่ทันระวังตัว เบนก็พุ่งเข้าไปเล่นงานไมเยอร์และแย่งปืนมาได้สำเร็จ ไมเยอร์ที่สู้เบนไม่ได้เพราะโดนเล่นงานทีเผลอ ก็ต้องรีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวและพยายามพูดกับเบนว่า ตอนนี้พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ถ้าแกอยากรอดแกจะต้องช่วยฉันกำจัดนางนั่น แต่เบนที่ไม่เข้าใจว่าไมเยอร์พยายามจะบอกอะไร เขาก็ยิงปืนเข้าไปตามเสียงจนทำให้ไมเยอร์เงียบไป ก่อนจะย้อนกลับมาดูศพของเพื่อนที่โดนไมเยอร์ฆ่าตาย และในตอนนั้นเบนก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหญิงสาว ดังออกมาจากห้องที่ไมเยอร์โยนซากศพเข้าไป เบนจึงเดินเข้าไปดูและได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่อยู่ในสภาพท่อนล่างเปลือยและมีโซ่ล็อกเอาไว้ที่ขา แต่เมื่อหญิงสาวหันหน้าเข้ามาหาเบน มันกลับทำให้เบนต้องตกใจจนขาอ่อนล้มลง เพราะใบหน้าที่เขาได้เห็นนั้น มันคือเฮเลนาภรรยาของเขาที่ถูกนาซีฆ่าตายเมื่อหลายปีก่อน และเธอก็ยังพยายามบอกว่าเธอคือเฮเลนาตัวจริง พร้อมกับขอร้องให้เบนช่วยปล่อยเธอออกไปจากที่นี่ ซึ่งในขณะที่เบนกำลังสับสนอยู่นั้น มาเยอร์ที่โดนเบนยิงจนได้รับบาดเจ็บ ก็เดินเข้ามาพร้อมกับปืนและบอกว่าห้ามปล่อยนางผีร้ายตัวนี้เป็นอันขาด จากนั้นมาเยอร์ก็ยิงเข้าไปที่กลางหัวของหญิงสาวจนเธอล้มลง เบนจึงเข้าไปต่อสู้กับมาเยอร์อีกครั้ง และถามว่าแกทำอะไรลงไปไอ้นาซีบ้าเลือด มาเยอร์จึงบอกว่าฉันกำลังช่วยชีวิตแกยังไงล่ะ เพราะถ้านางนั่นมันหลุดออกมาได้ มันจะฆ่าแกและจับแกฉีกเนื้อกินอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นเบนก็ยังไม่ยอมเชื่อและพยายามจะฆ่ามาเยอร์ให้ตาย จนกระทั่งมาเยอร์ได้พูดขึ้นมาว่า นางปีศาจตัวนี้เป็นหนึ่งในแผนการลับของฮิตเลอร์ และตัวเขาก็คือหน่วยเฉพาะกิจที่รับคำสั่งจากฮิตเลอร์โดยตรง เพื่อตามหาพลังอำนาจจากสิ่งลี้ลับมาใช้เป็นอาวุธในสงคราม และทหารทุกคนที่ตายรวมไปถึงตัวเขา ก็มองเห็นปีศาจตัวนี้เป็นคนรักของตัวเองเช่นกัน เหมือนที่เบนกำลังเห็นมันเป็นเฮเลนาในตอนนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าเบนจะยังไม่เชื่อเรื่องที่ไมเยอร์บอก ไมเยอร์จึงเดินไปตัดขาของศพทหารคนหนึ่งออกมา และเอามาล่อเจ้าปีศาจพร้อมกับบอกว่าให้มันเลิกแกล้งตาย และทันใดนั้นรอยกระสุนที่หัวของมันก็เริ่มจางหายไป และลุกขึ้นมาจ้องมองเบนพร้อมกับบอกว่าตัวมันคือเฮเลนาตัวจริง จนกระทั่งไมเยอร์โยนขาของศพทหารให้กับมัน เจ้าปีศาจมันจึงเลิกเสแสร้งและดึงเอาขาของทหารเข้าไปกิน พร้อมกับเผยร่างจริงที่มีผิวหนังสีแดง กรงเล็บแหลมคม เขี้ยวยาวเรียงรายอยู่เต็มปาก และเขาสีดำขนาดใหญ่ที่งอกอยู่บนหัว แต่ทันใดนั้นอาการบาดเจ็บของไมเยอร์ก็เริ่มสาหัสเขาจึงขอร้องให้เบนช่วยทำแผลให้เพราะมีแค่เขาคนเดียวที่รู้วิธีกำจัดเจ้าปีศาจตัวนี้และเบนที่ได้เห็นกับตาแล้วว่าสิ่งที่ไมเยอร์พูดมันเป็นเรื่องจริงเบนจึงยอมทำแผลให้ไมเยอร์เพื่อรักษาชีวิตของเขาเอาไว้ และเมื่อไมเยอร์ฟื้นขึ้นมาเขาก็เล่าเรื่องราวของปีศาจตัวนี้ให้กับเบนได้ฟัง ว่าปีศาจสาวตัวนี้มันคือปีศาจที่ชอบกินเนื้อผู้ชายแต่มันก็ไม่ได้เป็นปีศาจที่มีพลังมากมายอะไรขนาดนั้นโดยมันจะไม่สามารถข้ามผ่านสายน้ำที่กำลังไหลอยู่ได้และใครก็ตามที่มีคาถาขับไล่มันมันก็จะไม่สามารถทำอันตรายคนคนนั้นได้เลย และในตอนนี้คาถาที่ว่านั่นมันก็อยู่ในถุงที่ไมเยอร์ห้อยคอเอาไว้ตลอดเวลาซึ่งความจริงแล้วในตำรานั้นสามารถเรียกปีศาจออกมาได้มากมายแต่ปีศาจสาวตัวนี้คือปีศาจที่อ่อนแอที่สุดและควบคุมได้ง่ายที่สุดในบรรดาเหล่าปีศาจฮิตเลอร์จึงสั่งให้เขาทดลองอัญเชิญและควบคุมมันเพื่อหวังจะเอาปีศาจสาวตัวนี้ไปปล่อยไว้ในแดนข้าศึกเพื่อให้มันสร้างความวุ่นวายและจัดการทหารฝ่ายพันธมิตรให้กับกองทัพนาซีแต่หลังจากที่ไมเยอร์พยายามควบคุมมันหลายต่อหลายครั้งเขาก็พบว่าปีศาจตัวนี้มันไม่ได้ควบคุมง่ายอย่างที่คิดและในวันพรุ่งนี้ทหารนาซีนับหมื่นก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวทำสงครามซึ่งแน่นอนว่าถ้าปีศาจสาวตัวนี้มันหลุดออกไปได้กองทัพนาซีจะต้องย่อยยับและกลายเป็นเหยื่อของมันอย่างแน่นอนไมเยอร์จึงบอกว่าเขาจะยอมปล่อยเบนไปถ้าเบนยอมช่วยเขาทำพิธีกำจัดเจ้าปีศาจตัวนี้เพราะพิธีกรรมนี้มันจะต้องใช้เลือดคนสองคนในการสังเวยและเบนที่ไม่มีทางเลือกก็ต้องยอมทำตามที่ไมเยอร์บอกแต่โดยดี แต่เมื่อนางปีศาจได้รู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนกำจัดมันก็เริ่มอาละวาดและกระชากโซ่ที่ล่ามมันเอาไว้หลุดออกมาจากผนังไมเยอร์จึงพาเบนลงไปที่ห้องวิทยุและเขียนวงป้องกันปีศาจขึ้นมาพร้อมกับทำพิธีในทันทีซึ่งนอกจากเลือดของคนสองคนแล้วพิธีกรรมนี้ยังต้องใช้เนื้อมนุษย์หนึ่งคนและชิ้นส่วนกระดูกของคนอีกคนหนึ่งพร้อมกับสมองของอีกคนเพื่อสังเวยให้กับพลังอำนาจที่จะนำพาเจ้าปีศาจกลับลงไปในขุมนรก และเมื่อนางปีศาจเดินลงมาหาพวกเขาด้วยร่างของเฮเลนามันก็เข้ามาหยิบกุญแจและไขโซ่ที่ขาของมันออกจากนั้นก็พยายามล่อหลอกและยั่วยวนเบนอย่างที่มันเคยทำแต่เมื่อเห็นว่าเบนไม่ยอมหลงกลมันจึงเปิดเผยร่างจริงของมันออกมาในขณะที่ไมเยอร์ก็เริ่มร่ายคาถาแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าปีศาจก็ยังไม่ลดละความพยายามมันบอกกับเบนว่าถ้าเขายอมส่งตัวไมเยอร์ให้กับมันมันจะไม่ทำร้ายและยอมปล่อยตัวเขาไปแต่โดยดีเพราะมันไม่ชอบกินเนื้อคนดีๆอย่างเบนแต่มันชอบกินเนื้อคนเลวๆโดยเฉพาะไมเยอร์ที่เรียกมันมาไมเยอร์ที่เห็นว่าเบนกำลังจะหลงกลเจ้าปีศาจเขาจึงใช้มีดกระหน่ำฟันใส่เบนจากทางด้านหลังพร้อมกับเผยท่าแท้ว่าเขาแค่หลอกใช้เบนเท่านั้นและจะฆ่าเบนทิ้งทันทีหลังจากที่พิธีกรรมเสร็จแต่มีหรือไมเยอร์ที่กำลังบาดเจ็บจะสามารถต่อกรกับเบนที่ยังครบ32ได้มันจึงทำให้ไมเยอร์เสียท่าและโดนเบนผลักเข้าไปหาเจ้าปีศาจแต่เขาก็เข้าใจว่านางปีศาจทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขามีคาถาขับไล่มันอยู่กับตัวแต่นั่นกลับเป็นสิ่งที่ไมเยอร์คิดผิดอย่างมหันต์เพราะในตอนที่เขาให้เบนทำแผลให้เบนได้แอบขโมยคาถามาเก็บเอาไว้กับตัวเรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นมันก็ทำให้นายทหารหน่วยพิเศษของกองทัพนาซีถูกปีศาจสาวที่ตัวเขาเองเป็นคนเรียกมันมาสังหารด้วยการอ้าปากกว้างและกัดกินหัวของเขาจนขาดและเมื่อเบนเห็นว่าไมเยอร์โดนมันฆ่าตายเขาจึงพยายามท่องคาถาเพื่อสาปส่งมันอีกครั้ง แต่เบนนั้นหารู้ไม่ว่า ตอนนี้เลือดของไมเยอร์มันได้ทำให้วงกลมป้องกันปีศาจขาดออกจากกัน จนทำให้นางปีศาจสาวสามารถเดินเข้ามาหาเขาได้ แต่เมื่อมันเดินเข้ามาถึงตัวเบน มันกลับจ้องมองและจูบเบนราวกับเป็นคนรัก เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้นางปีศาจมันจะมีเหยื่อมากพอแล้ว และมันอยากจะได้เบนมาเป็นชู้รักของมันมากกว่า เบนจึงใช้จังหวะที่นางปีศาจกำลังเผลอล็อกโซ่ที่เคยล่ามมันใส่ที่ขาของมันเอาไว้ตามเดิม ซึ่งนั่นมันก็ทำให้นางปีศาจโกรธแค้นและด่าเบนสารพัด ก่อนที่เบนจะบอกมันว่าแกควรจะขอบใจฉันมากกว่า เพราะในวันพรุ่งนี้จะมีทหารนาซีหลายหมื่นนายเข้ามาที่นี่ ซึ่งนั่นก็แปลว่าจะมีเนื้อให้นางปีศาจได้กินอีกมากมาย จากนั้นเบนก็วางกุญแจไขโซ่เอาไว้ใกล้ๆกับมัน ก่อนที่เขาจะเดินออกไปที่ชายหาด และเฝ้ามองกองทัพนาซีหลายหมื่นนายที่ยังไม่รู้ตัว ว่าบนเกาะแห่งนี้มีอะไรกำลังรอพวกเขาอยู่ และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ จะว่าเป็นหนังปีศาจก็ไม่ใช่ หนังผีก็ไม่เชิง และส่วนตัวผมก็มองว่าบทมันอ่อนมากๆ จะเน้นไปในทางฉากแหวะๆเลือดๆซะมากกว่า อย่างฉากที่เบนทำแผลให้กับไมเยอร์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเอาแผลที่มีเลือดไหลขึ้นมาเต็มจอ เหมือนกับว่าจะเอาฉากพวกนี้เป็นจุดขายของหนัง แต่ก็ดันทำไม่สุด ส่วนเรื่อง SCP ที่ผมเคยทำบทเอาไว้ ต้องยอมรับตามตรงว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามพวกมันเท่าไหร่ ก็เลยอยากจะขอเวลารวบรวมข้อมูลและเนื้อหาให้มากกว่านี้สักหน่อย แล้วผมก็น่าจะแต่งเรื่องของพวกมันขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับเนื้อหาที่มีคนเคยทำมาแล้ว ถ้ายังไงก็ต้องขอโทษคนที่รอดูด้วยนะครับ แต่รับรองว่ายังไงผมก็ทำแน่นอน จะทำให้ครบทุกตัวเลยด้วย และผมขอแนะนำช่องสปอยของเพื่อนผมอีกสักครั้งนะครับ ใครที่ชอบฟังแนวสบายๆ ก็ลองเข้าไปดูเข้าไปกด sub กันได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ช่องเอาไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดแล้วนะครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ